สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับเซลล์หลุยนะครับ BM Motor Group นะครับ วันนี้ผมนะครับมาส่งมอบรถให้กับคุณพี่ละอองและพี่นิคมนะครับ มาจากจังหวัดสระบุรีกันเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาถามลูกค้ากันนะครับว่าการออกรถที่นี่ออกยากไหมใช้เงินออกรถกี่บาทกัน นะครับพี่ละอองครับวันนี้ใช้เงินออกรถกี่บาทครับผม
100 บาทค่ะ
100เดียวนะครับ ผมใช้เงินออกรถจบไป100นะครับผมแล้วออกที่เนี่ยเอกสารยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากค่ะ
ไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้เวลากี่วันครับในการรอรับรถ
2 วันค่ะ
อ๋อ2 วันเองครับผมโอ้ไวมากเลยนะครับผมสำหรับการออกรถที่นี่นะครับ ไม่ยุ่งยากเอกสารใช้ออกง่ายนะครับ แล้วก็ใช้เงินเพียง100นะครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจอยากออกรถกับผมเซลล์หลุยนะครับ BM Motor Group สามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทร 0636487059 นะครับ วันนี้นะครับผมขออนุญาตส่งมอบรถให้กับคุณพี่นิคมและคุณพี่ละอองก่อนนะครับ